ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมครัวคุณพ่อนะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้คุณพ่อเสนอเมนู กระเพราเนื้อใส่หน่อไม้ดองนะคะตอนนี้คุณพ่อก็กำลังล้างหน่อไม้ดองอยู่นะคะคุณผู้ชมส่วนเนื้อนะคะโอ้โหจัดหนักมากนะคะเยอะมากเลยอ่ะล้างทำความสะอาดหน่อไม้ดองก่อนนะคะแล้วก็เตรียมกระทะแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคุณพ่อนะคะใส่น้ำมันเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็
เอาให้แสบเลย
ใส่พริกนะคะโอ้โฮคุณพ่อจะเผ็ดไหมคะเนี่ยแต่พ่อใส่เนื้อเยอะอยู่แล้วเนาะอันนี้พ่อกะถูกอยู่แล้วนะคะเพราะว่าคุณพ่อทำเมนูนี้บ่อยมาก
โอ้ยังไงก็อร่อยเพราะว่าพ่อไม่ได้ ขัวนิดเดียวพ่อขัวเป็นกิโล2 กิโล
อาพ่อคั่วเยอะอาพ่อคั่วเยอะนะคะคุณผู้ชมเนื้อล้วนๆนะคะอาตอนนี้ใส่เนื้อเข้าไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
พ่อซื้อมาเยอะ
โอ้โฮซื้อมาเยอะเลย
อ่า
กะเพราเนื้อนะคะกะเพราเนื้อ ใส่หน่อไม้ดองนะคะตอนนี้ขั้นตอนแรกคือใส่น้ำมันไปก่อนแล้วก็ใส่พริกนะคะแล้วก็เอาเนื้อใส่เข้าไป
แสบนะฮะ ตามสูตร
เอาเนื้อใส่เข้าไป นี่ก็
เดี๋ยวพ่อจะเพิ่มเนื้อให้
ทำอะไรต่อคะ
แค่เขาพัดเขาใส่กล่องโชว์ก็มีคน
นะคะคุณพ่อก็ใส่น้ำมันหอยเข้าไปเลยนะคะนี่นะคะน้ำมันหอยเป็นกิโลแบบเนี้ยเลยแต่ว่าใส่ไม่เยอะนะคะใส่แบบพอประมาณแล้วก็โอ้โฮมีแต่บิ๊กๆทั้งนั้นเลยอะ
ใส่ไป อยาก อยากอร่อยก็ใส่ไป
อยากอร่อยก็ใส่ไปคุณพ่อบอกนะคะคุณผู้ชมใส่ผงปรุงรสเข้าไปเลยนะคะ อันนี้จริงๆแล้วคุณพ่อคือทำทานเองนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ทำแบบว่าออกงานนะคะเพราะว่าปริมาณเยอะมาก ใส่ผงนัว
เพราะว่า
ผงนัว
มันจะขาดทุน
อา
ทำขายไม่ได้
<laughs> อันนี้ทำขายกะปริมาณไม่ถูกอันนี้เราทำทานเองนะคะคุณผู้ชมก็คือทำเยอะเลยกระทะใหญ่นะคะอะเริ่มต้นเลยในการทำกะเพราเนื้อนะคะก็คุณพ่อจะผัดก่อนพ่อใช้ไฟประมาณไหนกลางๆเนาะ
ก็
ใช้ไฟปานกลางคั่วไปก่อนให้เนื้อเริ่มสุก
ขัวไป ขัวมัน ก็มันสุก
อืม นี่นะคะ
อร่อย ไม่อร่อยก็ต้องอร่อย
อืม <chuckles> อร่อยอยู่แล้วเมนูนี้มีแต่คนชอบ
<laughs>
เมนูกะเพราเนื้อนะคะแบบจุกๆ
ขนาดนี้น่าจะมี
ไปพ่อ
แต่งสีมันหน่อยนึง
แต่งสีนะคะอันนี้เป็นซอสหวานนะคะซอสหวานแล้วก็คุณพ่อก็ใส่ซอส
ซอสหวาน ซอสเขียวนิดนึง
ซอสเขียวสลากเขียว ฝาเขียว ซอสฝาเขียวนะคะคุณผู้ชม ใส่น้ำปลานะคะใส่น้ำปลาเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะคะ
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยชิมใหม่
เดี๋ยวค่อยชิมใหม่เนาะ
แล้วเราก็
อะไรเพิ่มคะ
น้ำตาลตัดสักหน่อยหนึ่งเพราะเรามัน
น้ำตาลอีก
คนขาดน้ำตาลไม่ได้
<laughs> <chuckles> พ่อใส่น้ำตาลไปประมาณ2 ช้อน
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ไอ้เนี่ยนี่แหละมันจะ
<chuckles> ไม่ได้ใช่ไหมพ่อ เพราะว่าอันนี้มันจะเปรี้ยวเนาะหน่อไม้ดองมันจะเปรี้ยว
มันจะเปรี้ยวมันจะนั่นเดี๋ยวมันรสชาติมันจะไปของมันเอง
ค่ะ อะตอนนี้คุณพ่อก็คนต่อแล้วนะคะคุณผู้ชม
อืม อืม อืม
คนต่อไป
อืม
เนื้อยังไม่สุกนะคะคนต่อไปก่อน
อืม อืม
เพราะว่าเนื้อเยอะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่อันนี้ไปเลยเพราะว่าเรา
ใส่อะไรพ่อ
ต้องการให้หน่อไม้มันสุกไปด้วย
หน่อไม้เนี่ย อ๋อ ใส่หน่อไม้พร้อมไปเลยนะคะ
อืมอันนี้เราล้างแล้ว
นี่คุณพ่อก็จะใส่หน่อไม้ดองเข้าไปเลยนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้หน่อไม้แล้วก็ เนื้อสุกไปพร้อมๆกันโอ้โฮหน่อไม้เยอะเลยนะคะใส่หมดหม้อเลย
อืม แต่ตัวนี้มันตัวชูโรง
ตัวชูโรงเนาะอืม
อืม ตัวผ้าอร่อย
ค่ะ ตัวผ้าอร่อย
<laughs> แต่ว่าจะไปกินเยอะเดี๋ยว ต้องไปหาหมอเร็ว
ปวดขา
<laughs> ปวด
<laughs> นี่นะคะกินแบบพอหอมปากหอมคอเนาะ
<laughs> อืม อ่ากินได้อืมถ้าเราหน่อยก็
กินได้อืม
มันก็จะอด
ค่ะ
อืมถ้าเราไม่เออเออถ้าเราไม่กินแล้วมันก็อด
ของอร่อยมันอยู่ตรงนี้ อาของอร่อยมันอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม แล้วก็กลัวไปอืม
ตอนนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆผัด
เพราะเราก็กลัวมันหน่อไม้มันจะได้สุกไปด้วยกัน
จ้ะ อา ค่ะ
อืม เพราะหน่อไม้เขาดองเขาดองเขาก็ อืม
หน่อไม้ก็คือคุณพ่อต้องผัดให้สุกไปด้วยกันนะคะ
อืม อืม
ตอนนี้
นี่เนี่ย รสชาติหน่อไม้มันก็จะทำให้กลมกล่อม
อืม
อืม
ให้กลมกล่อม
อืมอร่อย เดี๋ยวเราค่อยชิมว่ามันขาดอะไรแล้วเราค่อย
จ้ะ นี่คุณพ่อทำแบบกระทะใหญ่เลย
อืมเพราะว่าเราทำกินเองเราไม่มีสูตร
ค่ะ
เพราะเราไม่มีสูตรตักแบบจำเพาะนะ
อือฮึ
อืม ถ้าเราทำขาย
สูตรนี่เหมือนเดิมเป๊ะ
เออเพราะว่าเราทำเยอะ
ค่ะ
ถ้าเราทำน้อยเราก็ เหมือนใส่อย่างละช่อนละช่อนก็โอเคแต่ว่าอันนี้เราทำเป็น2
จ้ะ
กิโล
อืมเยอะมากเลยอะ
อืม เพราะเราครัวใหญ่
ค่ะ อืมนี่คุณพ่อก็ผัดไปเรื่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> อ่า อ่า
คั่วไปเรื่อยๆให้หน่อไม้แล้วก็เนื้อนะคะสุกไปด้วยกันเลยนะคะ
อืม อืม
แล้วตอนแรกเหมือนเห็นสีพริกเหมือนจะเผ็ดเนาะแต่ว่าพ่อใส่ของเยอะ
ไม่เผ็ดหรอก
ก็ไม่เผ็ดอยู่แล้ว อืม
เดี๋ยวมันจะเหลือแต่ความอร่อยอยู่
อาเหลือแล้วพี่นัทบอก
<laughs>
จะกินเลย พี่นัทบอกว่าจะกินตรงนี้เลย <chuckles>
เออ โอเค
โอ้ย
อ่า
นี่นะคะคุณพ่อก็ผัดก่อนให้สุกก่อนนะคะ
กินอืม
แม่ครัวต้องพยายามทำ
นี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแหม่มจะช่วยคุณพ่อผัดนะคะ
ติดตามจักหมื่นคนอยู่ที่ไร่
อา นี่นะคะโอ้โฮ เยอะมากเลย
แต่รุ่นพ่อนะกินเยอะไม่ได้เพราะว่า
พ่อเติมน้ำเข้าไปอีกนะคะคุณผู้ชม
มันจะได้ มันจะได้กุ๊กกิ๊ก
ขลุกขลิกเนี่ย
อืม
ขลุกขลิกขลุกขลิก
อืม
มีเวลามานั่งทำไปเสียเลย
อืม เนี่ยนะคะ พี่นัทเขาชอบเขาบอกพ่อทำอร่อยมากกะเพราเนื้อว่ะ
อืม
แค่กินก็ถูกใจแล้ว
ก็ มันก็รสชาติมันก็โอเคนะพอว่า
อืม อืม
จะดู หลังเอาไปหน่อย พริกเน่าที่เหลือ
นี่นะคะคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นกะเพรานะคะที่คุณพ่อเตรียมเอาไว้นะคะ
อืม อืม
อื้อฮือ แน่นมากค่ะ พามาดูคุณพ่อนะคะ
อืม ระวังนะพี่แม่ไม่เตามันเปื้อน
จ้ะ นี่ตอนนี้คุณพ่อกำลังทำเมนูผัด หน่อไม้ดองนะคะหรือว่ากะเพราหน่อไม้ดองนะคะกะเพราเนื้อใส่หน่อไม้ดองนะคะคุณผู้ชมตอนนี้พ่อก็
ให้พ่อลองชิม
จะชิมก่อนพ่อจะชิมก่อน ว่าเป็นอย่างไรเอาเป่าก่อนนะพ่อเดี๋ยวร้อนปากนะคะ เป็นไง
มันก็อร่อยคือเก่า
อาอร่อยคือเก่า <chuckles> อร่อยไหมพี่นัทเคยกินพี่นัทก็ชอบ
อืม อืม
อะตอนนี้คุณพ่อจะใส่กะเพราเข้าไปแล้วว้าว
เอาโอเคแล้วอ่ะ อืม
นี่นะคะคุณผู้ชมโอ้โฮน่ากินมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นกะเพราเนื้อนะคะสูตรคุณพ่อนะคะวันนี้เราพามาชมครัวคุณพ่อ
เนี่ยคนที่มามิ่นไปโคน น่า
กะเพราเราไม่ต้องใส่เยอะ
นะคะ อุ๊ยน่ากินมากกับกะเพราเนื้อนะคะคุณผู้ชม
เราใส่พอได้กลิ่นพอเพราะเราไม่ได้ผัดกะเพราเรา
ค่ะ เออ
เราผัด ใส่หน่อไม้แล้วก็เอากลิ่นกะเพราผสมนิดหน่อย
อื้อฮือ จ้ะ
อืม
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปตักข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ